บอกว่า แปดสิบแปด ปีมีการทำรัฐประหาร สิบสาม ครั้ง มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญถึง ยี่สิบ ฉบับ เห็นไหมฮะ นั่นคือนักแสวงหาอำนาจ หลายคนบอกว่านักการเมืองที่ดีก็มี มันก็มีไม่ใช่ไม่มีครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับสถานการณ์ปัจจุบันทางการเมืองที่เกิดขึ้นในเมืองไทย หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยว่าเราจะอยู่อย่างไรจะกินอย่างไรแล้วก็จะดำเนินชีวิตอย่างไร หลายคนก็พะวง หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็พยายามติดตามข่าวในกรณีลูกหลานของตัวเองได้เข้าไปร่วมชุมนุมการเรียกร้องสิทธิทางการเมืองนั้นมีความเป็นมายาวนาน นับแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า มีการทำรัฐประหารถึง สิบสาม ครั้ง และก็มีการยกร่างเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญถึง ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ ฉบับ วันนี้เช่นเดียวกันครับมีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขปรับปรุงรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีการเรียกร้องให้นายกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก เป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศตามรัฐธรรมนูญมาตราสามบอกชัดเจนว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย แต่การใช้สิทธิ์ของแต่ละคนนั้นก็พึงอยู่ในบนหลักพื้นฐานแห่งความเป็นจริง แน่นอนครับวันนี้หลายคนว่าแล้วเราจะอยู่อย่างไร ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าเราอยู่อย่างเดิมทำมาหากินตื่นเช้าขึ้นมามีไร่มีนาก็ไปทำไร่ทำนาทำสวน พยายามนำเศรษฐกิจพอเพียงนะรูปแบบของทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เอามาปรับใช้กับตัวเราเอง และเราจะไม่ทุกข์ หนึ่งถ้าเรามีที่นาสักแปลงหนึ่ง แบ่งที่นาแบ่งออกเป็นที่พักอาศัยทำบ่อปลาทำนาทำพืชผักสวนครัว ทุกตารางนิ้วของที่ดินเราปลูกผักปลูกข่าตะไคร้นะครับของกินผักชะอมพวกนี้เราปลูกเอาลงดินเนี่ยเรามีน้ำจากสระน้ำเราก็อยู่ได้ตื่นเช้ามาเราไม่ต้องใช้จ่ายเงินเราจะกินปลาแล้วก็เอาปลาในสระขึ้นมากินเราจะกินผักก็เก็บผักมากินนี่คือชีวิตที่พอเพียงที่สุดหลายคนบอกว่านั่นใช่แล้วทางการเมืองการเมืองเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ในกรณีที่จะมีการออกกฎข้อบังคับต่างๆที่จะให้ประชาชนนั้นบังคับตามปฏิบัติตามสำคัญที่สุดคือตอนนี้พี่น้องประชาชนอย่าพะวงกับการเมืองการเมืองเป็นเรื่องของการแข่งแย่งอำนาจของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามอ้างตัวเองว่าเป็นนักการเมืองหลายคนบอกว่านักการเมืองคือใครนักการเมืองก็คือส่วนหนึ่งขององค์ประกอบในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงมุขนั้นประกอบด้วยกลไกสำคัญสามประการ หนึ่ง ประชาชน สอง สถาบันพระมหากษัตริย์ สาม องค์กรทางการเมือง ดังนั้นองค์กรทางการเมืองก็คือพรรคการเมืองนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนเข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในการบริหารจัดการเงินภาษีพี่น้องประชาชนและบังคับใช้กฎหมายและออกกฎหมาย ให้ พลเมืองนั้นปฏิบัติตาม แน่นอนครับภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องเสียไปตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ผมตื่นเช้าขึ้นมาไม่ได้ใช้เงินแต่ผมใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ผมเสียภาษีแล้วนะครับ เพราะอะไรครับเพราะอินเทอร์เน็ตนี่มีการบวกภาษีเข้าไปแล้ว ภาษีมูลค่าเพิ่ม ผมก็เสียภาษีโดยทางอ้อม นะฮะแล้วก็ประการสำคัญ องค์กรทางการเมือง มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ สิ่งสำคัญที่สุดที่พี่น้องประชาชน พึงระวังนั้นคือการใช้สิทธิ์ของตัวเอง ถ้าหากเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แน่นอนครับ เราต้องยึดถือสถาบันของชาติ สถาบันพระกษัตริย์ สิ่งสำคัญที่สุดคือพี่น้อง ต้องศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศสยามหรือประเทศไทย ว่ามีความเป็นมา อย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ พี่น้องอาจจะไม่เข้าใจว่าเราจะอยู่อย่างไรอย่ากลัวครับ เราอยู่เป็นมาอย่างนี้แปดสิบแปดปี นะส่วนเรียกร้องเราก็เรียกร้องส่วนทำหน้าที่ของเราเราก็ทำใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไป นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดคือข้าราชการ ต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองต้องปฏิบัติ หน้าที่ตามกฎหมายบัญญัติไว้ ส่วนองค์กรทางการเมืองแน่นอนครับ เขามาก็จากไป นายกรัฐมนตรีนะฮะคนที่ยี่สิบเก้าคนที่สามสิบ นะครบวาระเขาต้องจากไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่พี่น้องพึงนึกถึงคือการใช้สิทธิ์ของตัวเอง อย่าไปก้าวล่วงอย่าไปละเมิดคนอื่น การทำให้ ตัวเองนั้นมีชีวิตดีขึ้นมันไม่ได้อยู่ที่สังคมอย่างเดียวมันอยู่ที่ตัวเราด้วย ถ้าหากเรามีความมั่นคงใน ครอบครัวนะครับเรามีความเป็นอยู่พอเพียง สิ่งที่เราพอเพียงนั้นจะนำพาซึ่งความสุขมาหาเราเอง แต่หลายคนบอกว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างโน้นอย่างนี้ประชาธิปไตยเต็มใบเราต้องบอกว่าประเทศไทยนั้น ไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเต็มใบนะครับ ต้องยอมว่าเราเราปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็หมายความว่ากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยเหมือนกับที่อเมริกาเขาปกครอง ที่มีการเลือกตั้ง ประชาชนคนหนึ่งขึ้นมาเป็นประมุขของประเทศ แต่เรา มีประมุขคือมาจากกษัตริย์ กษัตริย์คือจอมทัพไทย คือคนที่รวบรวมไพร่พลกอบกู้ผืนแผ่นดินปกป้อง อาณาเขต เพื่อให้เราได้มีที่อยู่ที่อาศัย เราถึงมีเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยแต่ก่อนเราเป็นสยามเมืองยิ้ม วันนี้หลายคนเห็นด้วยหลายคนเห็นต่าง กับการเรียกร้องสิทธิ์ของกลุ่มคนที่ออกมาอ้างตัวเองว่าเป็นม็อบ ปลดแอก และก็ขยับมาหลายม็อบ การเรียกร้องนั้นสามารถเรียกร้องได้ไม่มีกฎหมายห้ามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสี่ ก็บอกว่าสามารถชุมนุมได้แต่ต้องปลอด อาวุธสงบนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้หลายคนว่าเราจะอยู่อย่างไรล่ะท่านทนายเราอยู่อย่างที่เราเป็น ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนการเรียกร้องสิทธิ์มันสามารถเรียกร้องผ่าน ด้านอื่นได้ เราไม่จำเป็นต้องอาจไปร่วมม็อบไม่จำเป็นต้องเดินทางจากที่บ้าน นะทุกวันนี้การสื่อสารมันสามารถที่จะเข้าถึงได้การแสดงออกถึงจุดยืนของตัวเองว่าเราเอาชาติศาสนาพระกษัตริย์ไหม เราก็แสดงไปนะครับ อย่างหนึ่งคือเราเป็นเจ้าของอำนาจ อำนาจอยู่ในมือเราไงครับ วันนี้ถ้าหากคุณไม่ชอบนักการเมืองคนไหนพรรคการเมืองไหนคุณก็อย่าเลือก นี่ไงครับ คือองค์กรทางการเมือง วันนี้อยากให้พี่น้องประชาชนอย่าพะวงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอนครับคนที่อยู่อำนาจการจะอยู่บนหลังเสือ มีอำนาจในการสั่งการนะครับ เขาย่อมที่จะรักษาอำนาจของตัวเอง กอดเก้าอี้บางคนก็กอดเก้าอี้จนวันตาย บางคนก็ดิ้นรนขวนขวายในการที่จะอยู่ต่อไป สิ่งสำคัญที่จะอยู่ได้หรือไม่อยู่ได้นั้นพี่น้องครับนั่นคือความชอบธรรม เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าพี่น้องมีความชอบธรรมในการดำเนินชีวิตมีอิสระเสรีภาพในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิต เราอยู่ที่บ้านนะฮะทำไร่ทำนา มีอะไรก็ไปอย่างผมวันนี้ก็เตรียมตัวเย็นนี้ก็ต้องเดินทางไปว่าความที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ไปที่ศาลแขวงก็เป็นปกติเราใช้หน้าที่ของเราปกติแต่สิ่งไหนที่เรามองว่ามันขัดและแย้ง ต่อคำสั่งของเจ้าที่รัฐ เราก็อย่าไปยุ่ง เขาห้ามชุมนุมเราก็อย่าไป ส่วนที่คนที่ไปไปได้ไหมนั่นคือความเรียกร้องนั่นคือความต้องการก็ไป ไปถ้าหากว่าไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายไม่ทำร้ายทรัพย์สิน ไม่ ละเมิดสิทธิคนอื่นก็ทำได้อยู่แล้วนะฮะวันนี้เขาประกาศสภาวะฉุกเฉิน สถานการณ์ฉุกเฉินในท้องที่มหานครก็คือกรุงเทพมหานคร ผมก็บอกว่านนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการก็สามารถชุมนุมได้ ก็ชุมนุมแต่หลักๆคืออย่าไปชุมนุมแล้วปิดถนน นะฮะวันนี้ถ้าประชาชนออกมาเป็นเรือนแสนเรือนล้าน เราไม่ปิดถนนนะครับก็ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญที่สุดคือถามว่าการออกมาเรียกร้องนั้นเราไม่ควรไปแตะ สถาบันหลัก ของชาตินั่นคือสถาบันมหากษัตริย์ กษัตริย์เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรหรือกลไกสำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุข เราไปด่าทอต่อว่ากษัตริย์นะฮะหลายคนเป็นแกนนำนะบอกว่าจะโค่น จะล้มนะฮะ กษัตริย์ไม่ได้ นะวันนี้จะบอกว่าจะล้มกษัตริย์ นั่นคือหมายความว่าคุณนั้นมีเจตนาเป็นกบฏนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้เราต้องยึดหลัก นะกลไกสำคัญสามประการคือภาคประชาชน เมื่อเราเป็นภาคประชาชนเราก็ดำเนินกิจกรรมเรียกร้องสิทธิ์ในส่วนของภาคประชาชน ถ้าเราไปยุ่งเกี่ยวกับกษัตริย์ เห็นไหมฮะก้าวล่วงสถาบันกษัตริย์มันก็จะมีปัญหา องค์กรทางการเมืองกับภาคประชาชนนั้นต้องเดินคู่กัน สิ่งสำคัญวันนี้หลายคนไม่เข้าใจหลัก บางคนเป็นสสนะบางคนเป็นสวบางคนเป็นนักการเมือง แล้วก็ออกมาแสดงวิสัยทัศน์ความคิดที่ต้องการให้มีการปฏิรูปกษัตริย์ กษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง หลายคนว่าวันนี้กษัตริย์ใช้ภาษีพี่น้องประชาชน คือมีการพัฒนาการมามากมายพอสมควร กษัตริย์เป็นสถาบันมหากษัตริย์ ไม่ใช่หน่วยงานราชการเป็นนิติบุคคล นะทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์นั้นมีการ จัดตั้งมีการบริหารจัดการ มี คนที่ดูแลกำกับ มีรายได้ก็ไปใช้ในกิจการของกษัตริย์ แต่ประชาชนไม่เข้าใจว่ากษัตริย์นั้นกินภาษีพี่น้องประชาชนไม่ใช่นะครับ ในกรณีกษัตริย์นะครับเป็นสถาบันนั้นในแต่ละปีงบประมาณแต่ละปีนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ที่เล็งและมองเห็นความสำคัญของ สถาบันกษัตริย์ ก็จัดสรรงบประมาณ นะในส่วนที่ไป ค้ำจุนสถาบัน อย่าลืมว่าประเทศไทยนั้นมีการพัฒนามายาวนานนั้นส่วนหนึ่งก็คือภาคประชาชน บวกกับภาคองค์กรทางการเมืองและสถาบัน สถาบันเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งชาติ ที่ผ่านมานั้นแต่ละครั้งแต่ละคราวเกิดวิกฤต ศรัทธาเกิดอุทกภัย นะฮะ ทางสถาบันกษัตริย์ก็ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ความเป็นมายาวนานในการพัฒนาชาติไทยนั้นถือว่า สถาบันกษัตริย์นั้นเป็นตัวหลักเลยครับ เป็นหลักเลยฮะ การดิ้นรนขวนขวาย นำความเจริญ เทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆมาให้กับประเทศไทยนั้นกษัตริย์เป็นคนดิ้นรนนะครับ วันนี้พี่น้องครับเราต้องเข้าใจหลักว่าเรามีสถาบันอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ดังนั้นเราไม่ควรไปยุ่งเราควรที่จะเคารพสักการะและเทิดทูน หมายความว่าเคารพสักการะคือเราให้ความเคารพ กษัตริย์คือเป็นสมมติเทพ เป็นบุคคลที่อันควรที่จะเคารพ หลายคนบอกว่าเป็นความจริงหรือความเท็จในกรณีที่บอกว่ากษัตริย์นั้นเป็นจอมทัพไทยความจริงครับ เดิมทีถ้าหากเราไม่มีกษัตริย์ในการนำทัพสู้รบตบมือนั้นเราก็จะไม่มีวันนี้ หลายคนเกิดมาทีหลัง ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ต้องการแต่อิสระเสรีภาพต้องการแต่เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง ต้องการเสรีภาพเสรีภาพนั้นทุกคนมีเสรีภาพทั้งนั้นครับเมืองไทย จะไปไหนจะเดินทางไปไหนสบายทั้งนั้นครับไม่มีใครห้ามหรอกครับแต่เราอย่าละเมิดสิทธิคนอื่น วันนี้คุณอยากตีลังกาเนี่ยอยากโดดน้ำในสระน้ำอยากเลี้ยงปลาก็เลี้ยงไปไม่มีใครมาห้ามคุณ คุณก็จะไปเลี้ยงอะไรครับ สัตว์ที่ต้องห้ามสัตว์คุ้มครอง นะที่เขาห้ามเลี้ยง ก็ไม่ผิดกฎหมายผมเลี้ยงปลาเสร็จนะครับ เลี้ยงปลาเสร็จก็เอาไปจำหน่าย ไปขายก็ได้หรือแจกจ่ายพี่น้องกินก็ได้มีข้าวก็ทำนาข้าวเราก็อยู่แบบสุขสบาย ส่วนที่อยู่กรุงเทพเราก็ทำที่ของเราต่อไปผมถึงบอกว่าการเรียกร้องสิทธิ์แต่ละครั้งนั้น มันจะทำให้เกิดความวุ่นวายและก็ส่งผลกระทบ คนรอบข้างพอสมควร ถ้าออกไปเรียกร้องสิทธิ์ไปแสดงจุดยืนทางการเมืองหรือเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองในกรณีไปปิดถนน รวมตัวกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะเกิดอะไรครับปัญหาตามมาคือจราจรติดขัด และปัญหาตามมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีร้านค้าร้านขายต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นต้องปิดตัวขาดรายได้บางคนก็เช่าอาศัยเขาอยู่นะฮะ อาศัยบ้านเช่าก็ต้องค้าต้องขาย เมื่อมีม็อบเกิดขึ้นมันก็ทำให้อะไรครับ การจราจรติดขัดแล้วก็การค้าการขายหยุดชะงัก วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือองค์กรทางการเมืองต้องพิจารณาตัวเอง หลายคนบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก ทางองค์กรทางการเมืองต้องพิจารณาว่าสิ่งที่กระทำนั้นมันชอบด้วยไหม กฎหมายไหมชอบธรรมไหม วันนี้ผมอยากให้พี่น้องประชาชนนั้นอย่าตื่นตระหนกตกใจกลัว อย่า พะวงกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น มันเป็นขั้นตอนและกระบวนการของเจ้าที่รัฐในการที่จะออกประกาศในการที่จะสลายม็อบหรืออะไรก็ช่างนั่นเป็นหน้าที่ของ เจ้าที่รัฐส่วนเรานะฮะ ต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้า เราสามารถที่แสดงจุดยืนได้หนึ่ง การเรียกร้องสิทธินั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องไปร่วมชุมนุมก็ได้ เราสามารถที่จะแสดงจุดยืนผ่าน แอปต่างๆผ่าน เฟซบุ๊ก ได้หมดครับ นะฮะเราไม่จำเป็นต้องไปที่กรุงเทพมหานคร วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือศรัทธา ศรัทธาของผู้นำ วันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นคือศรัทธาผู้นำ ถ้าผู้นำไร้ซึ่งศรัทธาจากประชาชน ใครก็อยู่ไม่ได้ ถึงบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ประเทศนี้เป็นของประชาชน แต่เราเทิดทูนกษัตริย์ เพราะกษัตริย์คือพระเจ้าแผ่นดิน เดิมทีก่อนที่จะปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราปกครองรูปแบบสมบูรณาสิทธิราชย์ ในกรณีกษัตริย์เป็นเจ้าแผ่นดิน วันนี้หลายคนบอกว่าบุญถาวรออกมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไร อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นอย่าพะวง และตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการเรียกร้องทางการเมืองมีการเรียกร้องสิทธิทางการเมืองมีการแสดง ข้อเรียกร้องต่างๆนั้นมันย่อมทำให้เกิดความแตกต่างทางความคิด และก็หาจุดยืนว่าเราจะ เดินไปทางไหน สิ่งสำคัญที่สุดให้พี่น้องพิจารณาตัวเองอยู่กับตัวเองให้ได้ ศึกษาตัวเองให้เข้าใจว่าเราต้องการอะไรกันแน่ชีวิตเรานี้ เราจะเป็นนักการเมืองหรือเราจะเป็นอะไร อย่างตัวผมเองก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน และมีอาชีพก็คือเป็นทนายความเป็นพ่อค้าเราก็ทำของเรา เราไม่ละเมิดสิทธิคนอื่น เราก็พยายามที่จะให้ความรู้ ในกรณีที่พี่น้องประชาชนต้องรับรู้เรื่องกฎหมาย กฎหมายก็คือกฎข้อบังคับที่สังคมตราขึ้นดังนั้น การที่พี่น้องหลายคนบอกว่าเราขัดขวางการไปชุมนุมไม่ใช่หรอกครับเราเลือกได้ครับ วันนี้ชีวิตของพี่น้องประชาชนเลือกได้ ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่จุดไหน ผมเลือกได้ครับวันนี้ผมเลือกที่จะอยู่ที่ไร่ที่นาผม อยู่ที่สวนของผมผมมีความสุขกับฝนตกปรอยๆ และผมมีความสุขในการที่จะพัฒนาที่ดินผมนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้กับพี่น้องประชาชน ทำนาปีเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็ทำนาปัง หลายคนว่าทำได้หรือทำได้ เราก็อาศัยน้ำที่เราขุดสระไว้เป็นหนึ่งไร่ ลึกห้าหกเมตรสูบน้ำขึ้นมา แล้วเอาน้ำไปบ่อเลี้ยงอะไรครับนาปัง ก็ทำนาปีหนึ่งสองรอบ นะฮะเราไม่เป็นหนี้เป็นสินเราไม่กู้ยืมเราทำแบบพอเพียงเราทำไปเรื่อยๆหาได้ก็ทำ เราก็อยู่ได้ ถามว่าสุขที่ไหนอยู่ที่ใจครับ ไม่ได้สุขที่ว่าใครได้เป็นนายก ประยุทธ์จะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกผมก็ไม่ได้สนใจ นั่นคือองค์กรทางการเมืองที่เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์สนับสนุนได้ วันนี้ถ้าผมไม่ชอบประยุทธ์ผมก็ไม่เรียกประยุทธ์วันนี้ถ้าผมไม่ชอบอภิสิทธิ์ผมก็ไม่เรียกอภิสิทธิ์ คืออนาคตมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนั่นคือการเลือกตั้งตัวแทน นั่นคือระบอบประชาธิปไตยหลายคนบอกว่าประเทศไทยปกครองระบอบไหนครับ ราชาธิปไตย ไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบนะบ้านเรานี้ปกครองในรูปแบบของราชาธิปไตยมีราชาเป็นประมุข พี่น้องครับเราภูมิใจในสถาบันของเราไหมครับ ถ้าเราภูมิใจเราก็โทษทูลเราอย่าไปก้าวล่วง ดังนั้นพี่น้องประชาชน อยู่กับตัวเองให้ได้นะครับอย่าไปพะวงแล้วก็อย่าไปติดตาม แล้วก็อย่าไปคาดหวัง บางเรื่องเรื่องการเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์ เป็นเรื่องของกลุ่มคนที่ต้องการมีอำนาจทางการเมือง ต้องการแสวงหาอำนาจในการปกครองประเทศ ผมพูดเสมอครับว่านักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ และอำนาจที่ยิ่งใหญ่ นั่นคืออำนาจปกครองประเทศ ตราบใดถ้าพี่น้อง มอบอำนาจให้นักการเมืองหรือนักแสวงหาอำนาจที่ไม่มีคุณธรรม มันก็จะเกิดความวุ่นวายเช่นเดียวนี้บัดนี้เวลานี้ และก็จะหมุนเวียนเวียนไป ถึงบอกว่าแปดสิบแปดปีมีการทำรัฐประหารสิบสามครั้ง มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญถึง ยี่สิบ ฉบับ เห็นไหมฮะนั่นคือ นักแสวงหาอำนาจ หลายคนบอกว่านักการเมืองที่ดีก็มี มันก็มีไม่ใช่ไม่มี แต่ให้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หายากครับ ก็แสดงสิครับ เมื่อคุณต้องการเป็นนักการเมืองต้องการเป็นตัวแทนประชาชนจริงๆคุณก็แสดงเห็นว่าคุณคือนักการเมืองที่ดี ไม่ใช่นักเลือกตั้งและนักแสวงหาอำนาจเข้ามากอบโกย ถ้ากอบโกยอย่างเดียวไม่คืนและไม่ทำเงินที่คุณกอบโกยไปมันก็คือการคดโกงฉ้อราษฎร์บังหลวง พี่น้องครับผมบอกเลยว่านักการเมืองนั้นผมอยู่การเมืองมายี่สิบสองปีรู้ว่าใครดีใครชั่ว รู้ว่าใครจริงใจกับประชาชน สิ่งที่พี่น้องประชาชน สามารถทำได้ในเวลานี้นั่นคือการ ใช้สิทธิ์ตัวเอง ใช้ชีวิตให้มีความสุข อิสระเสรีภาพอยู่ในมือพี่น้องประชาชนอย่าไปตกเป็นเครื่องมือของใคร อย่าไปลุ่มหลงการเมืองจนลืมครอบครัวตัวเอง นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือชีวิตเราเอง ลองกั้นหายใจสิครับว่าชีวิตเราอยู่ที่ไหน นั่นแหละครับถ้าคุณไม่หายใจนั่นคือชีวิตของคุณหมดสิ้นไปแล้วแต่ถ้าคุณหายใจคุณยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่เหลืออยู่นั้นคุณจะทำอะไรให้กับตัวเอง คนเรารักตัวเองนั้นครับ ทุกคนเห็นแก่ตัวทั้งนั้น สำคัญว่าจะเห็นแก่ตัวมากหรือน้อย ดังนั้นวันนี้เราเห็นแก่ตัวอันดับแรก อันดับสองคือเห็นแก่สังคมและประเทศชาติ พี่น้องครับเรา มาไกลแล้ว เราพัฒนาเรามี องค์กรทางการเมืองเรามีพรรคการเมือง เรามีสสแต่วันนี้ ถ้าหากวิกฤตศรัทธาไม่สามารถเดินหน้าไปได้ก็เปลี่ยนผู้นำใหม่ ส่วนจะเป็นใครยังไงนั้นให้เป็นไปตามกลไกของกฎหมายและกลไกของสังคม สิ่งที่ออกมาพูดวันนี้ผมไม่ต้องการ ให้พี่น้องประชาชนนั้นตื่นตระหนกตกใจกลัวจนเกินไป อยู่กับตัวเองให้ได้ อยู่กับความสุขที่ หลายคนแสวงหาพี่น้องรู้ไหมว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ใจเรานะครับ และความสุขที่แท้จริงที่รองลงมาและรองรับเราได้ตลอดทุกเวลา ใช่สังคมไหมครับไม่ใช่นะครับ ครอบครัวไงครับ เราอยู่กับคนที่เรารักในครอบครัวของเรา เมื่อครอบครัวมีความอบอุ่น มีความรักใคร่สามัคคี สังคม บ้านเมืองดีเองครับ ถ้าทุกครอบครัวมีความรักใคร่กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีไม่มีความแตกแยก ไม่โกรธโลภหลงจนเกินกว่าเหตุ สังคมนี้สงบสุขครับ จะมีแต่สันติสุขแต่เบื้องหลังที่เกิดขึ้นนะเพราะความมักใหญ่ไฟสูงอยากร่ำอยากรวย อยากเอาชนะค้านกัน และก็อยากเป็นใหญ่เป็นโต โดยลืมความถูกต้องชอบธรรมมันถึงมีวันนี้สังคมถึงมีการเปลี่ยนแปลง และก็ไม่มีความ บอกว่าอะไรครับ ฮิริโอตปา ความละอายแก่บาปน้อยก็เป็นอย่างที่เห็น ครับวันนี้ผมบุญถาวรออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนในกรณีสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นปัจจุบันนั้นเราจะอยู่อย่างไรจะทำตัวอย่างไรก็สรุปเลยว่าเราควรเป็นตัวเราเอง เราควรอยู่ในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักอย่าไปหลงไหลหรือไปฝักใฝ่การเมืองจนเกินเหตุเป็นเหตุทำให้ครอบครัวนั้น แตกแยก พี่น้องแตกความสามัคคี สิ่งสำคัญที่สุดคือให้พี่น้องรักษาสุขภาพตัวเองมีชีวิตยืนยาวหมั่นสร้างความดี ความดีที่เราสร้างนั้นมันก็จะกลับมาคุ้มครองเราเองถ้าเราหมั่นสร้างแต่ความวุ่นวายก่อเหตุก่อเรื่องก่อราว ความที่เราก่อนั้นมันก็จะมาทำร้ายเราเอง พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกร หากเราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเราเป็นคนดีแล้วพี่น้องครับ วันนี้ฝนตกปล่อยๆผมก็ต้องเดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อว่าความในพรุ่งนี้ ก็ส่งความรัก และก็ความผูกพันอยากให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าใจหลักในการดำเนินชีวิต และก็อยากให้อยู่รอดปลอดภัยทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของตนเองพี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคการเมืองสามพรรคสวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน